ส่องโรคใกล้ตัว วัยรุ่น Gen Z ที่ไม่ควรมองข้าม อายุน้อยป่วยเพียบ คนที่เกิด Generation Z มักทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับการทำงานอย่างหนักหน่วง เพราะคิดว่าอายุยังน้อย จะอดหลับอดนอน กินอาหารไม่ตรงเวลา หรือนั่งปั่นงานหามรุ่งหามค่ำก็ยังสู้ไหว แต่ถ้าทำแบบนี้ต่อไป ร่างกายอาจเริ่มมีอาการเจ็บป่วยออกมาได้ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรครุนแรง จนทำให้คน Gen Z มีชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาล มาส่องโรคใกล้ตัวติด top three ของคน Gen Z กันค่ะ หนึ่ง ปวดท้องบ่อย เชื่อมโยงกับไลฟ์สไตล์การกินที่ไม่ตรงเวลา เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด กินดึก กินแล้วนอน หรือกินครั้งละมากๆในเวลาอันรวดเร็ว รวมถึงชอบดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้อาจเป็นหนึ่งในสาเหตุของการปวดท้อง เสี่ยงเป็นโรครุนแรงก่อนวัยอันควรได้ เช่น โรคกระเพาะ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ ถุงน้ำดีอักเสบเรื้อรัง สอง ปวดคอ บ่า ไหล่ ร้าวไปถึงหลัง เป็นการปวดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต ทั้งจากการนั่งทำงานเป็นเวลานาน หรือนั่งผิดท่า ไม่ออกกำลังกาย ติดโซเชียล สะพายกระเป๋าหรือยกของหนัก ส่งผลเสียให้คน Gen Z เสี่ยงเป็นโรค Tech Neck Syndrome หรือ Office Syndrome ซึ่งหากปล่อยให้อาการเรื้อรัง อาจส่งผลให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท กระดูกสันหลังคด และแขนขาอ่อนแรง สาม ปวดหัวธรรมดา แต่อาจป่วยไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะจากไมเกรน ความเครียด อากาศร้อน ใช้ความคิดมาก หรือเกิดจากการนอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ ล้วนเป็นสาเหตุของการปวดหัว แต่อาการปวดหัวก็อาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคร้ายได้เหมือนกันค่ะ เช่น หากมีอาการปวดหัวเรื้อรังนานเป็นเดือนๆรวมทั้งมีอาการรุนแรง หรือมีอาการทางระบบประสาทร่วมด้วย ก็อาจเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูง เส้นเลือดสมองโป่งพอง หรือเส้นเลือดสมองตีบ ล่าสุดพบคน Gen Z อายุเพียง สิบเจ็ด ป่วยเป็นสโตรก หรือโรคหลอดเลือดสมอง จากการนอนดึก นอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ จนต้องได้รับการรักษาฟื้นฟูสมอง อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณแคร์และห่วงใย ให้ดูแลตัวเองเพื่อลดความเสี่ยง ห่างไกลโรคภัยไว้ดีกว่ามาแก้กันทีหลังนะคะ ทุกความเจ็บปวดและการเจ็บป่วยที่เกิดจากการขาดความสมดุลแข็งแรงของร่างกาย การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า